ทำไมมันทิ่มหัวดีแท้วะ
โอ้โหแค่เฉพาะด้านหน้าปราสาทนั่นดูสิมันจะมีด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาแหละเนาะข้างหน้า จั่วตรงนี้นะใช่ไหม แต่เข้าประตู3ประตู
โอ้พลังเขานั้นแล้วคือ ลองคันทงยอดสำรองเลยมันเรานั่งแค่ เขาถือว่าแต่มันม้วน
เผ่าอินเดียนะถามเธอไหวไหมเธอโอเคหรือเปล่า <laughs> ถึกส่งคนแขกถาม แนมตามอยู่
แกก็ยังมึงของมาลุงมาลังมากคุณเนี่ย
นี่คือด้านหน้าของเมืองพระนครนะคะ สวยงาม
ในจะทำกับมีแต่พวกมาพวกช่าง
คือสิเต็มนี่แหละเนาะ
โอ้
นี่ประตูเราจะ เข้าไปนะคะ โหมาดูก้อนเนี้ย ดู เป็นตันนะเนี่ยถ้าพวกเราก็ใช้ยกเครมยกอะไรยกนะ รถเครมเนาะ
ไล่ตันกว่า2 ตัน
เออ
อย่างนี้แหละมันถึงถาวรมันถึงทนถ้าเล็กๆนะมันพังมา
อ๋อ
สมัยช่าง
ดูยังมีเสาอีกยังมีจั่วเสาอีก นี่รั้วดูมา ดูรั้วเขา ดูยังใหม่อยู่เลยอ่ะ มั่นคงมาก
เขาอนุรักษ์ เขาเรียกตัวเอง เหยียบใส่เห็น เขามีคนทำความสะอาดทุกวันอ่ะ
เออ โอ้ สวยมาก
เวลาเขาจะออกรบเขาก็สั่งทหารเขาไปเลาะคน
อืม พยางออกมา เห็นบ่ ดูเบิ่งหัวแม่นี่ยังใหม่อยู่เลยนะ เห็นบ่มันยังบ่ได้ทำลายเลยนะ แม่นมันแม่นอยู่แต่ว่ามาเฮาเว้าไปว่ามันอยู่ได้แต่ยังมาพัน2,000 ปียังอยู่คือเก่าคือเก่าอยู่ โอ้โห สวยมาก
เราต้องจะยังอยู่กับที่กัน
อันนี้ด้านหน้าทางออกค่ะท่านผู้ชม
นี่สะพานใหม่นะนี่นะ
อืม
ยาย โอ้น้ำใสมากนะ โอ้ นี่ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ไปถ่ายแล้ว นี่ตรงนั้นน่ะต้องไปยืนอยู่กลางน้ำถ่ายเอาอะไรตรงนี้มองเห็นอะไร
ตรงนี้คือบันไดขึ้น ไม่รู้ว่ากำลังลงจากบันไดนะคะ โอ้มันเป็นโฟมเหรอ
นี่แหละคุณพ่อเรามาใช่เป็นโฟมที่เขาเอาลอยไว้ในน้ำเพราะตอนนั้นเขาซ่อมถนนนี่ไงซ่อมทางเข้าตรงนี้ คุณพ่อมาก็มาตรงนี้แหละ ใช่ นี่เห็นไหมว่าน้ำลึกขนาดไหนเวลาคนเขามาในว่างเขาบ่ได้เลยได้แม่สิมาติยังลอยน้ำเขามาหูเห็นหมดอะนะเข้าใจปะ เออ เราสิมากกว่าสิมาถึงเขาน่ะ คิดเบิ่ง ลอยน้ำมากกันปล่อยจระหกจระเข้ออกอะเอ้า มาเห็นอิหยังเขาได้แม่นบ่
เอาขายให้หน่อยตรงนี้
อ่ะ ได้